ลุงข้างบ้าน
สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องลุงข้างบ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องในอีกรูปแบบหนึ่งครับ นั่นก็คือการนำม้าในวรรณคดีไทยสองตัวมาเปรียบเทียบกันครับ ถ้าพูดถึงม้าในวรรณคดีไทยแล้วครับ ทุกคนจะต้องรู้จักม้านิลมังกร และก็ม้าสีหมอกแน่ๆครับ เพราะว่ามันเป็นม้าที่ดังมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเทียบกันในแต่ละเรื่องแล้วเนี่ยม้าทั้งสองตัวจะมีความเหมือนความต่างกันอย่างไร แล้วถ้าเกิดว่านำสองตัวเนี้ยครับมาสู้กัน ม้าตัวไหนจะมีพละกำลังหรืออิทธิฤทธิ์มากกว่า เชิญมารับฟังกันได้เลยครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากกด subscribe เพื่อติดตามรับชมเนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ
ประวัติความเป็นมาของม้าแต่ละตัวและมาดูกันว่าม้าตัวไหนมีชื่อเสียงมากกว่ากันครับ มาเริ่มกันที่ม้าสีหมอกก่อนนะครับ ม้าสีหมอกเป็นพาหนะของขุนแผนในเรื่องขุนช้างขุนแผนครับ ถือเป็นหนึ่งในสามของวิเศษที่สำคัญของขุนแผน ซึ่งได้แก่กุมารทอง ดาบฟ้าฟื้น และม้าสีหมอกตัวนี้นี่เองครับ ม้าสีหมอกเป็นลูกผสมระหว่างม้าเทศจากเมืองมะริดและม้าน้ำครับ มีแม่ชื่อว่าอีเหลืองเป็นม้าจากเมืองมะริด ส่วนพ่อเป็นม้าน้ำ อีเหลืองเป็นม้าที่ถูกซื้อมาเพื่อเอามาเป็นม้าหลวงครับ สีหมอกซึ่งยังเป็นลูกม้าอยู่ก็เลยตามติดแม่มาด้วย แต่ด้วยนิสัยที่ซุกซนและดุร้ายครับ ชอบไปไล่กัดม้าตัวอื่นๆ ทำให้ทหารที่ดูแลม้าไม่ชอบแล้วก็ไล่สีหมอกออกจากขบวนม้าหลวง ขุนแผนมาเห็นเข้าพิจารณาแล้วว่าสีหมอกเนี่ยมีลักษณะดีตามที่อยากจะได้ จึงขอซื้อมาในราคา สิบห้า ตำลึงครับ พอขุนแผนเสกหญ้าเวทมนต์ให้กิน สีหมอกก็เลิกพยศแล้วก็มีความจงรักภักดีต่อขุนแผนมากครับ ม้าสีหมอกมีบทบาทในตอนที่ขุนแผนไปชิงตัวนางวันทองออกจากบ้านขุนช้างแล้วหนีไปอยู่ด้วยกันในป่า ก็ได้ม้าสีหมอกตัวนี้แหละครับที่เป็นพาหนะ ส่วนชื่อสีหมอกนั้นไม่แน่ใจครับว่าทหารในกองม้าหลวงเป็นคนตั้งให้หรือว่าขุนแผนเป็นคนตั้ง โดยคิดว่าน่าจะตั้งตามสีขนของมันครับ ส่วนม้านิลมังกรนะครับ ม้านิลมังกรเป็นพาหนะของสุดสาครในเรื่องพระอภัยมณี เป็นลูกผสมระหว่างม้ากับมังกรครับ ตอนสุดสาครอายุได้สามขวบได้ออกไปขี่ปลาว่ายน้ำในทะเลที่เกาะแก้วพิสดาร แล้วก็บังเอิญไปเจอม้านิลมังกรตัวนี้เข้า ด้วยความซนนะครับ จึงไล่จับแต่ก็จับไม่ได้ สุดสาครเลยกลับไปเล่าให้กับพระฤาษีฟัง พระฤาษีเข้าฌานดูรู้ว่าเป็นม้าวิเศษ จึงสอนมนต์คาถาให้สุดสาครไปจับม้า สุดสาครก็เสกมนต์ใส่หวายสายสิญจน์ครับ แล้วก็ไปจับม้านิลมังกรได้สำเร็จ จากนั้นก็เป่ามนต์ใส่หัว ม้าจึงเชื่อฟังและรักสุดสาครผู้เป็นเจ้าของอย่างมากครับ โดยชื่อว่าม้านิลมังกรนั้น พระฤาษีแห่งเกาะแก้วพิสดารเป็นคนตั้งให้ตามลักษณะตัวของมันครับ ม้านิลมังกรมีบทบาทในฐานะเป็นพาหนะของสุดสาครในการออกตามหาพระอภัยมณีผู้เป็นพ่อ แล้วก็อยู่กับสุดสาครจนสุดสาครโตเลยครับ นี่ก็คือประวัติความเป็นมาของม้าทั้งสองตัวนะครับ สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือมันเป็นพาหนะของตัวละครสำคัญในวรรณคดีที่มีชื่อเสียงมากทั้งสองเรื่องเลยครับ ทำให้มันดังแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปไปด้วย ถ้าจะเทียบว่าตัวไหนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากกว่ากัน สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมให้ม้านิลมังกรดังและก็เป็นที่รู้จักมากกว่าม้าสีหมอกครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าแม้แต่เด็กเล็กๆอะครับก็น่าจะรู้จักม้านิลมังกรแล้ว เพราะมีให้เห็นทั้งฉบับการ์ตูนแล้วก็มีให้เรียนในแบบเรียนภาษาไทยระดับประถมด้วยครับ ส่วนม้าสีหมอกอะผมคิดว่าน่าจะเป็นเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยจนถึงวัยรุ่นขึ้นไปครับถึงจะรู้จัก เพราะวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยเนื้อหาของมันไม่เหมาะสำหรับเด็กเล็กเท่าไหร่ครับ ลักษณะภายนอกครับ ม้าทั้งสองตัวถือเป็นของวิเศษด้วยกันทั้งคู่ เรามาดูกันครับว่าลักษณะภายนอกของม้าแต่ละตัวจะมีความพิเศษอย่างไรบ้าง ม้าสีหมอกขุนแผนบอกว่าเป็นม้าที่มีลักษณะดีตามตำราครับ ดังนั้นคิดว่าลักษณะของม้าสีหมอกน่าจะสูงใหญ่รูปร่างท่วงทีน่าจะคล้ายๆกับม้าเทศ เพราะว่ามีเชื้อสายของม้ามะริดและก็ม้าน้ำครับ ในตาสีดำลำตัวก็คงจะมีขนสีขาวคล้ายหมอกครับ ขุนแผนและกองม้าหลวงจึงเรียกมันว่าม้าสีหมอก เพราะคนสมัยนั้นจะนิยมเรียกชื่อตามสีครับ ส่วนม้านิลมังกรมีหัวเป็นมังกรเหมือนพ่อ ลำตัวและตีนเป็นม้าเหมือนแม่ แล้วก็มีหางเป็นนาคตามสายพันธุ์ฝั่งพ่อครับ มีเขี้ยวเป็นเพชร มีเกล็ดเป็นนิล แล้วก็มีลิ้นเป็นปานครับ ถ้าเปรียบเทียบด้านความพิเศษของลักษณะภายนอกแล้วเนี่ย ผมให้ม้านิลมังกรมีความพิเศษมากกว่าม้าสีหมอกครับ เพราะมันเกิดจากการผสมพันธุ์กันระหว่างสัตว์ข้ามสายพันธุ์กันเลย อวัยวะต่างๆจึงได้ทั้งของพ่อและของแม่มาครับ ด้านพละกำลังและอิทธิฤทธิ์ มาดูกันครับว่าม้าทั้งสองตัวมีพละกำลังมากน้อยเพียงใด ในวรรณคดีกล่าวถึงอิทธิฤทธิ์ของแต่ละตัวอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่ม้านิลมังกรก่อนครับ ม้านิลมังกรเป็นม้าที่กินคนกินปูกินปลากินหญ้าและใบไม้เป็นอาหาร ในวรรณคดีกล่าวไว้ว่ามันมีพละกำลังมากเหมือนกับยักษ์เลยครับ แล้วก็อยู่ยงคงกระพันอาวุธฟันแทงไม่เข้า สามารถเดินได้ทั้งบนบกและบนน้ำ มีความคล่องแคล่วมากครับ วิ่งได้เร็วเหมือนเหาะเลย นอกจากนั้นยังสามารถฆ่าผีดิบให้ตายได้ด้วย ในตอนที่สุดสาครออกศึกนะครับ ม้านิลมังกรก็ช่วยสุดสาครรบกับข้าศึก ใช้เท้าถีบใช้ปากกัดข้าศึกจนล้มตายมากมายก่ายกองเลยครับ ส่วนม้าสีหมอกเป็นม้าแสนรู้ครับ แต่ว่ามีนิสัยดุร้าย มีพละกำลังและความคล่องแคล่วว่องไวมากกว่าม้าทั่วไป ถึงแม้ว่าตอนที่มันแก่แล้วครับ มันก็ยังมีพละกำลังมากกว่าม้าหนุ่มๆ นอกจากนี้ม้าสีหมอกยังสามารถใช้ร่างกายของตัวเองเป็นอาวุธช่วยขุนแผนรบได้ด้วย ทั้งใช้ปากขบใช้เท้าเตะศัตรูที่จะเข้ามาทำร้ายขุนแผนครับ ถ้าเทียบพลังกันตามวรรณคดีแล้วเราไม่ต้องคิดมากเลยครับ ม้านิลมังกรมีพลังมากกว่าม้าสีหมอกแน่นอน แต่ถ้าเป็นม้าสีหมอกในละครเรื่องวันทองล่ะครับ หากสู้กับม้านิลมังกรแล้วผมว่าสูสีครับ เพราะม้าสีหมอกในละครนั้นสามารถที่จะแปลงกายเพื่อพรางตาผู้คนได้ และในละครตอนที่ขุนแผนบุกบ้านขุนช้างนะครับ ม้าสีหมอกได้แสดงอิทธิฤทธิ์โดยการกระทืบเท้าแล้วเกิดเป็นคลื่นพลังขับไล่ภูตผีปีศาจได้ทำให้แผ่นดินสนั่นหวั่นไหวไปหมดเลยครับ มีพลังมากถึงขนาดทำลายยันเกราะเพชรซึ่งถือเป็นยันที่มีอานุภาพในการปกป้องคุ้มครองสูงได้ด้วยครับ แต่ยังไงผมก็ยังให้ม้านิลมังกรมีพลังเหนือกว่าม้าสีหมอกในเวอร์ชั่นละครอยู่นะครับ ถ้าสู้กันจริงๆก็อาจจะสูสี แต่สุดท้ายก็ยังคิดว่าม้านิลมังกรก็น่าจะเอาชนะม้าสีหมอกได้ครับ หลายคนฟังมาถึงตรงนี้อาจจะคิดว่าทำไมผมถึงเอาม้าสองตัวนี้มาเทียบกัน ทั้งๆที่ดูแล้วม้านิลมังกรน่าจะเหนือกว่าม้าสีหมอกทุกอย่าง เหตุผลก็คือเพราะมันเป็นม้าที่ดังมากๆในวรรณคดีไทยทั้งสองตัวครับ ผมเลยเอามานำเสนอเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักม้าสองตัวนี้มากขึ้นโดยการเล่าแบบเปรียบเทียบ ไม่ได้มีจุดประสงค์หลักที่จะมาเอาชนะค้าคานกัน ที่ผมตัดสินอะไรต่างๆไปนะครับ ถือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิป และฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ